ย้ายมาอยู่บ้านตาเมื่อวันที่ มาวันที่ 6 เนาะก็ถือซะว่าวันที่ 7 อยู่ แล้วนี่ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยนะ ของหมด เราต้องไปซื้อ คุณแม่ก็เลยจะให้ดูว่าวันนี้ไปซื้ออะไรมาบ้าง และช้อปปิ้งในแต่ละครั้งหมดเงินประมาณเท่าไหร่นะคะ มีโค้ก 2 แพ็คนะเพื่อนๆ ตามด้วยโยเกิร์ต นมลูกชายนะคะอันนี้คือเขากินคนเดียวเลยนะ ไม่ได้แบ่งใครคนเดียว1 ขวด ยาฉีดกันยุงหายากมาก กลิ่นส้มนี่หายากมาก ตามด้วยอาหารหมา ไม่ใช่อาหารหมาเพื่อนๆนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมหมาน่ะ ของขบเคี้ยวของหมาน่ะคุณแม่ก็ลองซื้อมาให้มัน เคี้ยวเล่นดูนะ เพราะว่าไอ้หมาตัวเล็กฟันมันเริ่มงอก มันก็จะคันๆ มันน่าจะชอบ ตามด้วยแมสมี2แบบ นะคะ แมสผู้ใหญ่ แป้งเย็นของลูกชาย ตามด้วยกระดูกหมานะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่า จะชอบไหม คือซื้อมาเซอร์ไพรส์นะ อันนึงก็อาตีไปซะอันละ60 บาทนะเพื่อนๆ อันละ60 บาทนะ2 อัน มีหมา2ตัว ตามด้วยผ้าอนามัยนะคะ ของใครก็ไม่รู้เนาะ อมยิ้ม อันละ5 บาทนะคะ สำลีหมุนหูแบบก้านเล็ก แบบก้านเล็ก คุณแม่ชอบใช้แบบก้านเล็กๆนะคะ ไม่ชอบก้านใหญ่2 ห่อ ตามด้วยนมนะเพื่อนๆ นมนี้ มีใครเคยกินบ้างเอ่ย คุณแม่ไม่เคยนะ อันนี้ เพิ่งซื้อมาลองครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ ราคาเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วต้องไปเดี๋ยวไปรวมในใบเสร็จนะคะ ตามด้วยหมูยอนะคะ อันนี้ไม่รู้แหละว่าจะเอามาทำอะไรกินแต่ซื้อมาสต็อกเอาไว้นะคะ โดนัทเด็กน้อย4 ชิ้นนะเพื่อนๆ ตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บนะเพื่อนๆนะนี่นะคุณแม่ก็ไม่เคยซื้อแบบนี้มาทำนะเนี่ยเพิ่งซื้อมาครั้งแรกเลย เอามา4 ห่อ 4 ห่อ ก็เอามาไว้ทำให้เด็กๆกินด้วยทำให้แบบ คนแก่ในบ้านกินด้วยก็คือตานั่นแหละนะคะ ตามด้วยฮอทดอกนะเพื่อนๆนะนี่ อันนี้ เด็กๆชอบกินนะเพื่อนๆเป็นของแท้นะคะ ตามด้วยไข่นะจ๊ะ ไข่หนึ่งแผง วันนี้กินไข่ที่ห้างนะ ไม่ใช่ไข่ที่ตลาด เป็นไข่ที่ห้าง แผงละเท่าไหร่เนาะ แผงละ100อ๋อ แผงละ99 บาทเพื่อนๆมันลดราคาแผงละ99 บาทเนี่ย ตามด้วยแลคตาซอยนะจ๊ะ กล่องใหญ่ อันนี้คือซื้อมาให้ตา4แพ็ค ก็ตาด้วยเด็กๆด้วยนะเพื่อนๆ4แพ็ค แล้วก็มีอีกแพ็คหนึ่งก็คือเป็นสีชมพูอันนี้เป็นของน้องอิน อันนี้คือลองไม่เคยกินนะสีชมพูแต่ลองเอามาดูว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ ตามด้วย ผ้าอนามัยนะคะ คุณแม่ชอบใช้ยี่ห้อนี้มากที่สุด เพราะว่าใส่แล้วรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ใส่เลยนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ยากันยุง ยาจุดกันยุงนะเพื่อนๆ แบบไม่มีควันนะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ไม่ทราบว่ามีใครเคยซื้อมาใช้ เนี่ยคุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้มานานพอสมควรไม่มีควันนะ อันนี้ซื้อมา4กล่องนะคะ ก็คือใช้แบบเราใช้ด้วย แล้วก็แบ่งให้ตาใช้ด้วยนะคะ คนละ2กล่อง แต่ว่าอันเก่ามันก็มีอยู่ แต่ว่าอันนี้คือซื้อมาสต็อกเอาไว้นะคะ อุ้ย อันนี้เป็นรองเท้าใส่เล่นนะเพื่อนๆ ของผู้ชายคู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
179
179 บาท เบอร์อะไร เบอร์40นะเพื่อนๆ เบอร์40
ลาซาด้า
ตามด้วยครีมนวดผมนะจ๊ะ ไม่รู้ดีหรือเปล่ายี่ห้อนี้ลองซื้อมาใช้ดู เต้าหู้ไข่เป็นเต้าหู้หลอดเอาไว้แกงจืดให้เด็กน้อยนะเพื่อนๆนะ ปลาซาบะ ปลาซาบะ 5ตัว 5ตัวนี่ 5ตัวนี่95 บาทเพื่อนๆ95 บาท 5ตัว อันนี้จะเอามาทำเป็นต้มปลาร้านะคะ ตามด้วยเล็บมือนางนะเพื่อนๆ อันนี้198.50 ตังค์นะเพื่อนๆค่ะ ก็คุณแม่เอามาเยอะอยู่เพราะว่าเอามายำด้วย แล้วก็กะว่าจะเอามาแกงใส่ขี้เหล็กด้วยนะ จะไปหาขี้เหล็กมาแกงด้วย อันนี้คือที่แพงก็คือมันเป็นแบบแกะกระดูกออกแล้วนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ ตามด้วยน่องไก่นะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่ากี่กิโล แต่ที่รู้ๆก็คือหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมัน236 บาทนะเพื่อนๆนะ ก็กะว่าจะเอามา ไว้ทอดด้วย แล้วก็เอาไว้แกงจืดให้เด็กๆด้วยนะ กระดูกก็ ให้หมา เพราะว่าบ้านเรามีหมาแล้วเนาะ ก็อันนี้คือกับข้าวเนาะ ตามด้วยแรงเจอร์นะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเป็นยาชูกำลังของตา ไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ คือแกนะกินทุกวัน แกบอกว่าวันไหนที่แกไม่ได้กินเนี่ยแกจะเหนื่อย ไม่มีแรงแบบ ทำไร่ทำนาอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยซื้อมาให้เป็นลังเลยนะเพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆ ลังหนึ่งก็จะมี1แพ็ค2แพ็ค3แพ็ค4แพ็ค5แพ็ค มี5แพ็คทั้งหมดลังหนึ่ง ตามด้วยกระดาษทิชชู่นะเพื่อนๆนะ นี่ ใช้แบบนี้เลย กระดาษทิชชู่1แพ็ค1แพ็ค1แพ็คยี่ห้อนี้ใช้ดีมากเหนียวด้วยนะคะ ตามด้วยดินสอนะคะ ก็คือซื้อมาเตรียมเอาไว้เผื่อถึงวันที่พวกนางเปิดเทอมเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายมาก อันนี้คือซื้อมาแค่พอใช้ก่อนนะคะ ตามด้วยยางลบ2แพ็คนะคะ โอเค ส่วนอันนี้คือที่พวกนางแบบรับประทานกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่อยู่ที่ห้างแล้ว แต่คุณแม่ก็เก็บขวดมาไว้ขายนะคะ อันนี้เป็นของน้องอิมนะคะ น้องอิมกินแต่ว่ายังกินไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นนมอะไรเนี่ย นมผสมน้ำผึ้งนะคะ ตามด้วย นมช็อกโกแลตแบบนี้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นขวดเล็ก พี่คิมกินไปแล้วนะคะ แล้วก็ ทิ้งขวดไปแล้วนะคะคุณแม่ก็เลยเอามาลงรวมๆไว้ให้ดูว่าวันนี้นะเราไปซื้อของเราได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ วันนี้ ค่าช้อปปิ้งทั้งหมดอะเท่าไหร่นะคะอ๋อยังมีอีกนะคะ มีข้าวสารอีก1กระสอบเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตามด้วยข้าว1กระสอบนะเพื่อนๆนะ กระสอบนี้ก็ 1,000 บาทนะเพื่อนๆนะ นี่เป็นใบเสร็จนะคะเดี๋ยวจะให้ดูราคานะคะ ก็ทั้งหมดนี่ก็ 3,000 3,000 เท่าไหร่ 3,228 บาทนะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย 3,228 บาท เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้นะคะ ก็รวมกับข้าวสารด้วย 1,000 แล้วก็รวมกับพาน้องอิมไปหาหมออีก ค่ายา ค่าตรวจอีก 400 บาทนะเพื่อนๆนะ ก็ตกไปประมาณรวมค่ากินค่าอะไรด้วยอ่ะ กินข้าว ค่าน้ำมันอะไรด้วยก็ตีไปซะ 5,000 นะเพื่อนๆนะ ก็เวลาออกข้างนอกแต่ละทีอ่ะไม่ใช่ว่าใช้เงินน้อยนะเพื่อนๆนะ ไปซื้อแต่ละทีนี่แบบใช้เงินเยอะมากนะใครไม่เข้าใจก็จะชอบถามว่าแต่ละเดือนน่ะเอาเงินไปทำอะไรหมดนะคะเนี่ยขนาดไปช้อปปิ้งแค่วันเดียวนะแล้วไม่ได้ซื้ออะไรที่แบบว่าไร้สาระเลย มีแต่ของที่จำเป็นต้องใช้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆยังหมดไปครึ่งหมื่นเลยอะตีไปครึ่งหมื่นเลยนะเพื่อนๆนะไม่รวมไปกินไก่ไปกินไอศครีมอะไรด้วยนะคะไปกินข้าวอะไรด้วยเมื่อเช้าเนี่ยยังไม่รวมนะคะ ก็คุณแม่ก็ตีให้ถูกๆเลยอะ 5,000 นะเพื่อนๆนะแต่จริงๆมันหมดมากกว่านั้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าถ้าได้ไปช้อปปิ้งอีกและได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวคุณแม่จะเอามาให้ดูเนาะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ติชมไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ